ยะ เรามาอีกครั้งที่นี่ อีเกีย สวีเดน เออ อีกบาราเฟรช ลิตเติ้ลคัล อีเกียค่ะ เราสั่งซื้อตู้ที่ห้องแต่งตัวนะคะ แล้วข้างในมันจะมีชั้นๆ เป็นชั้นๆ ข้างในตู้นะคะ ปรากฏว่าคิดแล้วคิดอีก เปลี่ยนค่ะทุกคน เปลี่ยนภายในตู้ ซึ่งต้องเอาของเก่ามาคืนค่ะ รอสามีคืนของแล้วส่งของนะคะ เก็บบรรยากาศข้างในอีเกียให้ทุกคน ได้ชมค่ะ ก็คือหลายๆคนนะคะ คอมเมนต์มา ว่า ให้วันตามใจสามีบ้าง เขาอยากพังอะไร ซ่อมแซมอะไร <laughs> ก็ปล่อยเขา เพราะว่าเขาว่างค่ะทุกคน หลายๆคนจะเข้าใจว่าคนที่ทำงานมาตลอดชีวิตอะพอถึงเวลาที่เขาเกษียณ ให้เขาหยุดอยู่เฉยๆ เขาจะทำไม่ได้ค่ะ ทุกวันนี้เขาไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆนะคะทุกคน เขาไปทำงานพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปทำงานบ้าง แต่ว่ามีวันหยุดเยอะขึ้น แต่ช่วงนี้คือเขาพักร้อน สองเดือนเต็มๆ ไม่ได้ทำอะไร เขาถึงได้มาคิดอยากจะทำ รีโนเวททางเข้าห้องนะคะ แล้วทีนี้นะคะ วัน วันเป็นฝ่ายสนับสนุนตลอดค่ะ เพราะว่า สำหรับวันเองแล้ววันไม่ได้มีความฝัน ไม่ได้อยากได้อะไร ที่มันต้องใช้เงินเยอะๆอีกแล้ว ถามว่าอยากได้ไหมอะ อยากได้ แต่เรารู้สถานการณ์ของตัวเราเองนะคะว่า เรา ไม่มีหรอก <laughs> นะคะ อยากได้บ้านที่เมืองไทยต้องใช้เงินแบบ สองสาม ล้าน ไม่มีหรอกค่ะทุกคน <laughs> มันยากค่ะ แล้วก็ คิดว่า ถ้าเราไม่อยาก เมื่อเรารู้ว่าเราทำไม่ได้นะคะ มันจะ มันจะเหนื่อยเกินทุกคน มันจะเหนื่อยเกิน วันก็รู้สึกว่าวันไม่อยาก ไม่อยากแล้วนะคะ เราก็ไม่มีความฝันอะไรที่มันใหญ่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นเขาอยากทำอะไรอ่ะ วันก็สนับสนุนค่ะ เพราะ เขาก็ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง ซึ่งความต้องการของเขาส่วนใหญ่ก็คือทำให้ชีวิตของเราสองคนดีขึ้นค่ะ วันก็เลยสนับสนุนทุกอย่างจ้า
วันใหม่ เป็นไปตามเงื่อนไข ของเวลา ยามเช้าแดดส่อง
พอเราทำห้องแต่งตัวนะคะ
ค่ำลง แงนมองแสงดาว
โซนที่เราจะเดินก็คือโซนตู้เสื้อผ้า
แสงเช้า
แบบนี้นะคะ
วันใหม่อีกคราว
ส่วนวันน่ะ ตามใจคุณสามีค่ะ
ทุกเรื่องราว
อยากได้อะไรเอาไปเลย วันเป็นผู้หญิงง่ายๆ
ก็จะผ่านพ้นไป
ง่ายจริงๆ ใครได้ไปเลี้ยงน่ะ หืม โชคดีแล้วทุกคน เป็นผู้หญิงง่ายๆนะคะ คือคุณสามีเขาชอบที่จะคิด เราก็ปล่อยให้เขาคิดไปเลยค่ะ เขาอยากคิด เขาอยากออกแบบอะไร
แค่เพียงรับรู
สบายเลยของวันนะคะ
้ และเราเข้าใจ
ง่ายแค่มันเสร็จมา เดี๋ยวเราก็ใช้งานเท่านั้นเองค่ะ
ก็จะกลาย
เราไม่ต้องมาดีไซน์
ไปเป็นวันวาน
นู่นนี่นั่นเยอะเกินค่ะ
แค่เพียงเรารอ
ถ้าเราแบบคิดอีกแบบนึง ผู้ชายคิดอีกแบบนึง
ให้มันพ้นผ่าน
ขัดแย้งนะคะสำหรับวันเองนะคะ
ยิ้มรับกับการ
วันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่ปัญหาของชีวิต
ให้
เขาชอบคิด
เวลา
วันจะปล่อยให้เขาได้ออกแบบด้วยตัวเขาเองค่ะ
ตราบเท่าที่
ส่วนเราเดินตามแล้วก็
เวลา
แอบถ่ายคลิปสวยๆ
นาฬิกา
ให้ผู้ชมได้ชมนะคะ
นั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป
แวะมาซื้อของกินด้วยค่ะทุกคน มาแบบเร่งรีบมากนะคะ กล้องแบบไม่ได้ตั้งเลยละค่ะ เอาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่า มาเมืองนี้มานอนค้างหนึ่งคืนที่โรงแรมแล้วเราทำอะไรบ้าง ก็ไปอีเกียนะคะ เสร็จแล้วเราก็แวะมาที่อีกะร้านขายอาหารค่ะ ร้านขาย ของสดของแห้งนะคะ
ว่ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจ
โซนขายผักสดค่ะ คนเยอะมากเลยไม่ได้ถ่ายให้ชม เดี๋ยวไปดูที่บ้านว่าวันซื้ออะไรนะคะ แวะซื้อ กุ้ง lobster ที่เขาทำเป็นซุปสำเร็จรูปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมกันนะคะ คนเยอะมาก ถ่ายข้างในไม่ได้เลยค่ะ
ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้เวลา ตราบเท่าที่เวลา นาฬิกา นั้นยังหมุนไป ทุกๆวันต้องผ่านไป กลายเป็นเพียงวันที่ผ่านมา เพียงรอเวลา หมุนไปช้าช้า
หิมะยังคงตกหนักอยู่เลยค่ะ เส้นทางกลับบ้านนะคะ แวะมาทุกคนมาชมตรงนี้ หิมะสวยขาวฟูเลยค่ะ อยากเดินเข้าไปในป่าเนาะ บางคนบอกว่าอิจฉาจังได้เดินป่าหน้าหนาวคงจะสวยดีทุกคน <laughs> เข้าไปไม่ได้ค่ะ รองเท้ามันจมนะคะ แล้วก็ เราไม่รู้ว่ามันมีกิ่งไม้ก้อนหินอยู่ข้างในหรือเปล่า เดินอาจจะล้มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อายุไม่ใช่น้อยแล้ว อยู่ด้านนอกป่าพอจ้า
แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงเรารู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลาย ไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน
นี่ค่ะ สาเหตุที่เราไปนอนโรงแรมนะคะ เพราะทางเข้าบ้านเรา ต้องปูพื้นแบบนี้ค่ะ รอให้แห้งจ้า มาถึงบ้านแล้วค่ะ ทีนี้มาดูของที่ซื้อมานะคะ ช็อกโกแลตคุณสามีค่ะ ต้นหอมค่ะ นม ช็อกโกแลตอีกแล้ว ถั่วของภรรยาค่ะ ขนมปัง ถั่วงอก ถั่วเอามาตำค่ะ ปลาแซลมอน น้ำมันหอย ไส้กรอก เยอะ เนี่ยแหละค่ะ ต้องซื้ออย่างรวดเร็ว เร็วมากๆ วิ่งซื้อแล้วก็ หยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปแทบไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีเด็กแล้วมีคนเยอะมากในร้านนะคะ ก็เลยแบบถ่ายแบบเกรงใจมาก เมื่อกี้กำลังรีวิวสามีก็ชวนคุย อันนี้เป็นซุป กุ้ง lobster นะคะ เขาบอกว่าให้อุ่นกินกับขนมปังปิ้ง เดี๋ยววันจะทานเลยค่ะ เป็นมื้อเที่ยงนะคะ
ในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา
ถั่วแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ อร่อยเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเรา ในกรณีที่มันมีขายทุกห้างในสวีเดนค่ะ เอามาตำแทนถั่วฝักยาวจ้าทุกคน ล้างก่อน แล้วเดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ
ลง
ไปกินตำถั่วกันจ้า
แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกคราว ทุกเรื่องราว
ตัดเสร็จแล้วค่ะ ไปตำกัน
ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ แค่เราเข้าใจ ก็จะกลาย ไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ
มื้อเย็นง่ายๆเบาๆนะคะกินไก่ย่างเหมือนกันค่ะคนละน่อง
ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับ
สามีกินกับ สลัดผักนะคะ
ให้ เวลา
สาวอีสานในต่างแดนกินกับ
ตราบเท่าที่
ตำถั่วปลาร้าค่ะ
เวลา
ข้าวสวยร้อนๆเพิ่งหุงเสร็จเลยค่ะ มาจ้า มื้อเย็นวันนี้
ทุกๆวัน
ก็กินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะได้นอนที่บ้านของเรา โอ้ยชื่นใจมากทุกคน
วันที่ผ่าน
ไม่ได้นอนหนึ่งคืนคิดถึงบ้านมากๆเลยค่ะ ใครเคยมีความรู้สึกแบบ
เพียงรอเวลา
รักบ้านมาก ชอบอยากอยู่แต่ในบ้านไหมคะ
ไป ช้าๆให้เวลา
นี่คือความรู้สึกของวันแล้ววันพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะคะ ความรู้สึกที่รู้สึกว่า
พา มันผ่าน
ไม่อยากจากที่นี่ไปไหนค่ะ อยากนอนที่นี่ อยากวันพักผ่อนคืออยากอยู่แต่ที่นี่ นี่คือความรู้สึกในตอนนี้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หากวันนี้ จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามัน ไม่ถึง เป็น แค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป จากวันนั้นในวันที่อ่อนไหว เป็นช่วงเวลา เลวร้ายรุนแรง ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่ เพื่อสู้กับมัน